ขนาดสองนางเอกคนดังชมพู่กับพลอยเชอร์มานไม่ได้มาร่วมพิธี แต่ก็มีนักแสดงสาว เปิดตัวมาประกบพระเอกเคนธีรเดชเพียบ ทั้งนางเอกเชอรี่เข็มอัปสรจอยเรลานีน เจินนิชาพันธ์ เอมณีรัตน์ตุ๊กชนกวนันท์น้ำฝนสวงสุดา โดยผู้จัดใหม่นอยบุษกรจัดพิธีบวงสรวงละครรักคุณเท่าฟ้าที่หนองแขมอย่างสมบูรณ์ จนได้รับคำชื่นชม มีอายุยุวดีดูแลทุกขั้นตอน และยังคงตามหานางเอกคนที่ 4 ของเรื่องต่อไป โดยถ่ายทำไปได้เกือบครึ่งเรื่องแล้ว ซึ่งเหล่านักแสดงต่างก็ประทับใจเนื้อเรื่องแนวใหม่ และรอดูสองนางเอกชมพู่พลอย เข้าฉากกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ
พอดีชมพู่ป่วยกระทันหัน ส่วนพลอยเขาก็ติดอยู่แล้วขุนศึกจะปิดกล้องค่ะ
ครับ
เป็นการบวงสรวงที่แบบว่าจัดเต็มจัดเต็มมาก
นักแสดงเรื่องนี้ไม่ธรรมดานะเพราะมากันแบบว่าเยอะมากค่ะ
ไอเดียผมไง <laughs> เราก็คิดเอง
อยากเล่นกับนางเอกเยอะๆ
<laughs> ก็ยังหาอยู่ครับยังหาอยู่ส่วนใหญ่พอผมบอกคนไหนดีคุณหน่อยบอกไม่เอา <laughs> พูดเล่นพูดเล่น
จริง ๆ แล้วไม่ค่อยมีใครกล้าทำนะ ที่แบบว่า บนความเป็นจริงแล้วพระเอกต้องทิ้งนางเอกต้องหลาย ๆ คนหลาย ๆ คนน่ะจนสุดท้าย
ไม่ครับนางเอกเขาทิ้งผมครับแม่
แต่เป็นเรื่องราวที่มันสะท้อนชีวิตจริง ๆ แล้วก็สนุกมากฝากด้วยค่ะ เป็นผลงานชิ้นแรกของดาราเจ้าบทบาททั้งคู่ของบริษัทนี้
ครับ
Citizen Kane